สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube และเพจ Facebook ช่างหมีพิโลกทุกคนนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บงานหนึ่งงานครับ ก็มีงานย่ำนาด่วนมา สิบกว่าไร่ครับ เราจะไปสองคันครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปถ่ายให้ดู ครับเดี๋ยวผมก็ต้องขึ้นก่อนครับ นี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่เอากลุ่มไปนะครับเพราะว่าผมจะไปลงกล่องเดี๋ยวให้ เพื่อนผมย่ำครับ เนี่ยผมไว้บ้าน เอ่อย่ำสองคันแค่นั้นครับแค่สิบสองไร่ ไปเดี๋ยวเราไปกัน let's go ไปครับ เดี๋ยวเราจะจอดรอ จอดรอพักพวกตรงนี้นะครับ เพราะ ทีมงานอีกคันนึงยังไม่มาครับ เดี๋ยวรอมาเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเดี๋ยวผมถ่ายอีกทีนะครับอืม นี่ครับมันมาแล้วครับ อ๋อครับเดี๋ยวไป เราไปกันเลยดีกว่า นี่ครับ เพื่อนเพื่อน มาเดี๋ยวถึงนะผมจะถ่ายใหม่นะครับตอนก่อนลงครับขอขอขับรถก่อนครับ นี่ครับ ถึงนาแล้วครับ แม่ หรือป่าอ้อยนะครับ ดูแล้วไม่น่ายากนะครับถ้าไม่มับไปซะก่อน <laughs> รอให้เขาดันไว้นะครับเพราะว่าป่าอ้อยมันไม่เรียบดูผมว่านะ นี่เขาทำนาเขาก็เลย ดันดันดัน ดันแบบ มา เดี๋ยวรถลงก่อนนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็ อ๋อหรือป่าอ้อยนะครับ นี่ครับเห็นครับเห็นอ้อยเขียวๆยังตั้งเลยครับ เขาไถไว้แล้วเขาไม่ได้ปั่นนะครับ เป็นงานเก็บครับผม เออนี่ครับจอดเป็นเดือนแล้วครับเพิ่งจะได้มาล้างเขม่าวันนี้ครับ พอได้วิ่งครับ เดี๋ยวเนี่ยของผมจะ รีดกล่องต่างนะครับแต่ก็บอกเจ้าของนาเข้าไปแล้วครับ ว่า ไอ้พวกรากอ้อยตออ้อยเก่ามันต้องร้อยบ้างนะครับเพราะว่ามันยังไม่หมดได้ไงเพราะว่าเป็นครั้งแรกของการรื้อจากป่าอ้อยมาเป็นนาครับ นี่ครับมันบิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นทุ่งนาแบบนี้แล้วปั่นทำใหม่ อันนี้มันเป็น ไถรื้อตอครับ ไถรื้อตอก็ตามสภาพต้องให้ต้องรับให้ได้นะครับเจ้าของแต่เจ้าของบอกว่ารับได้ไม่มีปัญหาเข้าใจอยู่ครับ เพราะว่าครั้งแรกก็ต้องอย่างนี้มันเรียบบ้างไม่เรียบบ้างก็ต้องเข้าใจผมด้วยผมผมก็ไม่ใช่รถเกรดนะครับจะโอ้โหที่เดียวจะให้เรียบ ถ้าอยากให้มั่นใจต้องให้ผมมาซ้ำครับ สองหนหรือสามหนไม่ นั่นแหละครับถึงจะรับปากได้ว่าไงก็เรียบ นะครับได้มาล้างสนิมลูกล้อบ้างนะครับเพราะว่าจอดมันเดือนละหมดงานมาเป็นเกือบเดือนแล้วครับ นะ เดี๋ยวผมจะรีดกล่องแล้วนะครับ ยังไงก็ คลิป คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยว วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับผมจะไปถ่าย รถแข่งที่สนามช่างจ๋าวัดปากพิงตะวันตกนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเตรียมดูเลยครับเตรียมกดติดตามผมไว้นะครับ จะไปถ่ายสิบเอ็ด แข่งรถย่ำนาครับสิบสอง รถแข่งทางบนครับและทางตรงก็มีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเปิ้ลช่างจิ้มช่างบวงช่างอัดช่างต้าอะไรมีมาหมดนะครับไม่ต้องห่วงครับถ้าเพื่อนๆอยากดูกดติดตามผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายลง YouTube ให้สะใจเลยครับ อันนี้ก็เป็นนานนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปก็ พอดีผมไม่ค่อยมีงาน แล้วอย่างผมไม่ค่อยว่างนะครับผมก็ไปทำงานป่าอ้อย อะไรบ้างไถที่บ้างผมขึ้นรถไถรับจ้างเหมือนกันนะครับ อ่ายังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทางช่อง YouTube ช่างหมีพิโลกนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับ นี่สิบสองไร่ เที่ยงครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อย สองคันนี้ครับแท็กทำร่องพรุ่งนี้ครับ นี่ครับ ทำไม เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวก็จะกลับไปทำงานต่อที่บ้านครับผม